บรรยายมาถึงตอนนี้4ชนิดแล้วเด่นๆคือเน้นในเรื่องอะไรครับ ริ้วรอย เด่นๆคือเน้นในเรื่องริ้วรอยคอลลาเจนเน้นริ้วรอย อะไรเน้นริ้วรอยอีกไปสเต็มเซลล์จากแอปเปิลเน้นริ้วรอยนะครับแล้วก็พิษผึ้งเน้นริ้วรอยอาบูตินเน้นผิวขาวขึ้นนะครับ ผลิตภัณฑ์โทษทีครับ ingredient อีกชนิดหนึ่ง ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีมีการพูดถึงอย่างกว้างขวางหลายคนเนี่ยต้องเดินไปที่คลินิกอยากผิวขาวขึ้นใช่ไหมนะครับให้คุณหมอฉีดเลยครับกลูตาไทโอน กลูตาไทโอนมีทั้งแบบ ชนิดรับประทานแบบชนิดที่ผสมอยู่ในครีม ไอ้เจ้ากลูตาไทโอนมันคืออะไรครับมันคือ amino acid 3ชนิด ผสมผสานกันเราเรียกว่าไตรเปปไทด์ ไอ้เจ้า amino acid ก็คืออะไรครับโปรตีนที่เล็กที่สุด3ชนิดมีอะไรบ้างครับมี glutamic acid มีซิสเตอีนและก็มีไกลซีน3ตัวรวมกันเป็นกลูตาไทโอนไอ้เจ้ากลูตาไทโอน ร่างกายของเราเนี่ยปกติสามารถผลิตได้ถ้าเรามีสารตั้งต้นเช่นซิสเตอีน glutamic acid ในปริมาณที่เพียงพอพออายุมากขึ้นเนี่ยมันก็ลดน้อยลง ถ้าเรามีกลูตาไทโอนเยอะไอ้เจ้ากลูตาไทโอนเนี่ยมันเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระที่มี poten สูงมากมี potency สูงมากหมายถึงว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระที่เข้มข้นสามารถขจัดสิ่งแปลกปลอมสารพิษต่างๆมลภาวะต่างๆนะครับให้กับผิวหน้าของเราเนี่ยได้เป็นอย่างดีแล้วก็ตลอดจนถึงในร่างกายของเราด้วยถ้าเป็นกลูตาไทโอนชนิดรับประทาน เจ้ากลูตาไทโอนเนี่ยการออกฤทธิ์ที่สำคัญก็คือว่ามันก็ไป inhibit หรือว่าไปบล็อกเอนไซม์ tyrosinase เท่ากับว่าไปเสริมฤทธิ์กับไอ้เจ้าอาบูตินเมื่อสักครู่นี้ เมื่อเป็นอย่างนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผิวของเราหลังจากเราได้ใช้นะครับผลิตภัณฑ์นะครับ Overnight Mask ของเราผิวต้องขาวขึ้นได้ด้วยจากเจ้ากลูตาไทโอนครับ เราไม่ต้องไปฉีดนะครับกลูตาไทโอนที่คลินิกหรือการทานกลูตาไทโอนในปริมาณนะครับที่สูงกว่าจะดูดซึมถ้าสำหรับผิวหน้าของเรา Overnight Mask นะครับที่มีกลูตาไทโอนอยู่เพียงพอแล้วที่จะทำให้ผิวของเราขาวขึ้นใสขึ้นได้นะครับเราไปดูนะครับ ingredient อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวหลักมันคืออะไรครับมันคือไกลซีนโซยามาจากอะไร มาจาก ถั่วเหลืองครับไอ้เจ้าไกลซีนเนี่ยมันมีส่วนประกอบมาจากส่วนหนึ่งที่เป็นน้ำตาลและก็ส่วนหนึ่งที่ไม่เป็นน้ำตาล จึงเป็นไอ้เจ้าจึงเรียกว่าเป็นชื่อว่าไกลซีนนะครับที่สกัดมาจากถั่วเหลือง คุณสมบัติที่สำคัญก็คือว่ามันให้ความชุ่มชื้นกับผิวของเราแล้วก็ลดจุดด่างดำฝ้ากระนะครับทำให้ผิวเนียนเรียบอย่างเป็นธรรมชาติพร้อมกับทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นจุดเด่นๆนะครับของไอโซยานะครับไอไกลซีนโซยาเนี่ยช่วยทั้งผิวขาวขึ้นด้วย และเป็นส่วนที่เสริมทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นร่องรอยต่างๆริ้วรอยต่างๆก็ลดน้อยลงด้วยนะครับเท่ากับว่ามันได้ทั้งสององค์ประกอบด้วยกันนะครับคล้ายๆกับไอ้เจ้าสเต็มเซลล์ได้ทั้งสองเรื่องผิวตึงขึ้นด้วยผิวใสขึ้นด้วยนะครับนี่คือส่วนประกอบ6ชนิดหลักๆที่อยู่ใน Overnight Mask ของเรานอกจากนี้ยังมีอะไรอีกยังมีพวก tranexamic acid tranexamic acid ช่วยในเรื่องอะไรครับทำให้ผิวขาวขึ้น มีอะไรครับมีวิตามินอีกหลากหลายชนิดนะครับที่ช่วยทำให้ปกป้อง มลภาวะต่างๆสารอนุมูลอิสระต่างๆที่ระคายเคืองต่อผิวของเราเพราะฉะนั้นวันนี้ได้มีการพัฒนาสูตรนะครับ Bee Venom Overnight Mask มาเป็นเวลา3เดือนเต็มๆกว่าจะออกมานะครับให้พวกเราได้มีโอกาสใช้ในคืนนี้ใครที่ซื้อไปเป็นไงครับให้รีบใช้เลยครับ ใช้คืนนี้พรุ่งนี้เช้าเป็นไง หน้าเด้งขึ้นสิ่งที่รับรู้คือรู้สึกว่าหน้าเราเด้งขึ้นคำเตือนนะครับอย่าพยายามทาหนึ่งข้าง ยกเว้นต้องการพิสูจน์ว่าทาหนึ่งข้างเทียบกับอีกหนึ่งข้างจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าจะทาหนึ่งข้างแนะนำว่าเมื่อทาแล้วในคืนรุ่งขึ้นเป็นคืนที่เราไม่ต้องทำงานไม่ต้องเข้าออฟฟิศ เกิดถ้าเราทาวันทำงานถ้าเราทาหนึ่งข้างรุ่งเช้าเกิดถ้าหน้ามันตึงขึ้นมาข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่ตึงเกิดอะไรขึ้นครับ เพื่อนจะคิดว่าเอ๊ะเราจะเป็นนะครับกล้ามเนื้อนะครับบนใบหน้าอัมพาตครึ่งซีกหรือเปล่าทำไมยกไปหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่ง ไม่ยกดูเหมือนหน้าจะเบี้ยวเพราะฉะนั้นให้ทำในวันหยุดนะครับสำหรับใครต้องการทาหนึ่งข้างแต่ถ้าใครต้องการให้มัน symmetry ให้สวยหล่อ ในวันพรุ่งนี้ในคืนพรุ่งนี้เป็นไงครับทาคืนนี้พรุ่งนี้เช้านะครับทุกคน จะดูดีขึ้นผิวหน้าเต่งตึงขึ้นนะครับแน่นอนว่าเมื่อ